วันนี้ผมจะมานำเสนอโปรเจกต์ PowerBI ของวิชา Data Science นะครับผมของอาจารย์อดิศักดิ์เสือสมิงนะครับ กับผมนาย Treewit Chaiya นะครับผมจากคณะเทคโนโลยีสารสนเทศครับ Datasource วันนี้นะครับผมจะเอามาจากเว็บไซต์ GD Catalog นะครับผมของสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ไฟล์ที่จะใช้นะครับผมจะเป็นไฟล์อัตราการว่างงานนะครับผมที่ผมจะใช้จะเป็นไฟล์ CSV นะครับ ที่จะเป็น 4 ตัวนี้นะ CSV 4 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วย Data Source อีกตัวนะครับผมจะเป็นสัดส่วนของเยาวชนอายุ 15-24 ปีนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในระบบการศึกษาและการจ้างงานนะครับ ไฟล์ที่จะใช้ก็จะเป็น CSV 2 ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราดาวน์โหลดไฟล์เรียบร้อยนะครับผม เราก็จะมาเริ่มทำการ get data นะครับ หลังจากกด get data นะครับ เลือกไปที่ไฟล์ CSV นะครับ ตามที่เราโหลดมานะ หลังจากนั้นเราก็ get ไฟล์ CSV นะครับ ทั้งหมดที่เราโหลดมาเข้ามาใน PowerBI นะครับผมหลังจากที่ get data จากไฟล์ CSV ทั้งหมดแล้วนะครับผม เราก็จะมาเริ่มการ transform data นะครับ ก็การ transform data นะครับผม เราก็จะมาลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นกันก่อนนะครับหลังจากทำการลบข้อมูลที่ไม่จำเป็นแล้วนะครับผม เราจะมาเปลี่ยนชื่อข้อมูลนะครับ ให้เข้าใจง่ายกันนะครับผม ให้เป็นภาษาไทยนะ หลังจากทำการ Transform Data แล้วเรียบร้อยนะครับผมก็มา Close and Apply นะครับ หลังจากที่เราได้ข้อมูลที่ Transform Data แล้วเรียบร้อยนะครับผมเราจะมาเริ่มทำการ Visualization นะครับผม ใช้ Visualization เพิ่มเติมนะครับ นั่นก็คือจะเป็น Package Bubble นะครับ เพื่อช่วยในการให้มอง Data ที่เราได้มานะครับ ให้มันเข้าใจง่ายขึ้นนะ หลังจาก ดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับทำการนำข้อมูลมาใส่ได้เลยนะครับ เราจะใช้แพ็กเกจ Bubble นะครับผม จะมีการใส่ ปีนะครับ แล้วก็ตามด้วยร้อยละนะ แล้วก็เพศนะครับผม ทำการจัดส่วนหน้านะครับ หลังจากนี้เราจะมาเพิ่ม การ เลือกข้อมูลนะครับผม เช่นการเพิ่มให้สามารถเลือกไตรมาสได้นะครับผม ผมจะตั้งให้เป็น drop down นะครับ เพื่อให้มันใช้งานง่ายต่อการ จัดการข้อมูลนะครับผม หรือการค้นหาข้อมูลนะ ตามด้วยปีนะครับ แล้วก็ตามด้วยภาคนะครับผม เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็น drop down นะ อายุนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาจัดเรียงให้มันดูสวยงามนะครับ เนื่องจากผมอยากจะทำเปรียบเทียบนะครับผมสองฝั่งจะมีการจัด อัตราการว่างงานตามกลุ่มเพศนะครับผม แล้วก็จะเป็นอัตราการว่างงานตาม จำแนกตามระดับการศึกษาที่สำเร็จแล้วก็เพศนะครับผม เราสามารถก๊อปจากอันเก่ามาเลยก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะ ทำเลยนะ รูปแบบนี้สามารถเปลี่ยนไปได้ตามที่ต้องการนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปีนะครับ เพศ แล้วก็ตามด้วยข้อมูลร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์หรือข้อมูลที่คำนวณมาแล้วนะครับ ตามด้วยปีเหมือนเดิมนะครับ ไตรมาสนะครับผม เขตนะครับ การศึกษานะครับ หลังจากนั้นมาตกแต่งให้มันสวยงามนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถเลือกไตรมาสหรือ เขต หรือการศึกษาเพื่อเช็คดูและช่วงปีได้นะครับผม ส่วน อัตราการว่างงานจำแนกตามอายุกลุ่มเพศนะครับผมเราก็สามารถเลือกได้เหมือนกันนะ ไตรมาสนะครับ ภูมิภาคนะครับผม แล้วก็ตามด้วยอายุนะ เราจะมาทำ Visualization หน้าต่อไปนะครับผม จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ จะเป็น อัตราส่วนของเยาวชนนะครับผม อัตราส่วนของเยาวชนที่ไม่ได้อยู่ในการระบบการศึกษาและการจ้างงานนะครับ เราจะใช้เป็นลายนะครับผม เพื่อในการแสดงข้อมูลนะ เป็นปีนะครับ ตามด้วยร้อยละนะ หลังจากนั้นเราจะมาทำเหมือนกันกับอัตราส่วนการว่างงานนะครับผม เราใช้ลายเหมือนเดิมนะครับ ปีนะครับ ตามด้วยร้อยละนะ เราหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมาทำอัตราส่วนการว่างงานแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปนะครับผม ทำเหมือนเดิมเลยนะ อันนี้ที่ผมจัดเป็นหัวข้อไว้เพื่อเพิ่มความสวยงามนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นการที่มองง่ายนะครับผม ก็ใช้ลายเหมือนเดิมนะครับ ปีนะครับ ตามด้วยร้อยละนะ แล้วเราก็จะเอาอัตราส่วนการว่างงาน ของเยาวชนนะครับผมที่เป็นนักศึกษาจบใหม่นะครับ มาทำเหมือนเดิมเลยนะ ใช้ลายเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งให้สวยงามหรือ ทำให้ตัว ข้อมูล เรียงตามที่เพื่อนๆต้องการได้นะครับผม และสาเหตุที่ผมใช้เป็นลายนะครับ ก็คือผมจะใช้ฟังก์ชัน Forecast นะครับผมก็คือจะเป็นการทำนายนะครับ จากข้อมูลที่เราได้มานะ จากข้อมูลที่เราได้มานะครับ ผมจะทำนายเป็น 5 ปีนะครับ หลังจากข้อมูลที่ได้มานะครับผม เราก็จะเป็นทำการเปิด on forecast นะครับ point ที่ใช้ก็คือจะเป็นช่วงปีนะครับผมทำการเปิดให้หมดเลยนะ นี่คือสาเหตุที่ผมใช้เป็นลายนะครับ แล้วก็สามารถแบ่งข้อมูลผมจะใช้เป็นระยะสั้นๆประมาณ 5 ปีนะครับผมเพื่อทำนายในอนาคตนะ ครับผมจากข้อมูลที่เราได้มานะครับ เราเอาข้อมูลมาจัดเรียงใส่ใน PowerBI นะครับผม ทั้งข้อมูลอัตราการว่างงานจากกลุ่มอายุเพศและอัตราการว่างงานจำแนกการศึกษาสำเร็จแบบเพศนะครับผม แล้วก็ข้อมูลทั้งหมดที่ได้มานะ คือเราสามารถเอามาเป็นลายแล้วก็ทำมาเป็นใช้ forecast นะครับผมเพื่อเปิดการทำนายได้นะครับ ว่าในอนาคตจะมีสัดส่วนประชากรที่ว่างงานหรือสัดส่วนประชากรที่จบใหม่แล้วก็ว่างงานนะครับผมเท่าไหร่นะ อันนี้จะเป็นการข้อมูลที่ได้มาจากการคำนวณใน PowerBI นะครับผมอาจจะไม่สามารถอ้างอิงได้ 100% นะ แต่จากข้อมูลที่ได้มานะครับทำให้ทราบเลยว่าการเอาข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะครับผมมาใช้เป็นการแสดงโชว์หรือเป็นการนำเสนอ ให้เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับผม หรือการที่ให้เราสามารถเอาไปใช้คำนวณหรือคาดการณ์อะไรพวกนี้ในอนาคตได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับ PowerBI นั้นทำให้ช่วยการมองเห็นข้อมูลที่เป็นตัวเลขเป็นรูปธรรมได้มากขึ้น แล้วก็ข้อมูลที่เราได้มานะครับ จะสามารถเอาไปใช้แปลงหรือใช้ทำงานในอนาคตได้นะครับผม หลังจากนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ